สวัสดีครับ วันนี้น้อง AIRIN ก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องซื้อบัตรเพื่อเข้าชมอุทยานด้านในนะครับ ท่านละ ยี่สิบ บาท ถ้าใครเอารถยนต์มาจอดในเขตอุทยานนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมจอด ห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดยาว จริงๆแล้วอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ พื้นที่กว้างใหญ่นะครับ ประมาณ สองพัน กว่าไร่ แต่จุดที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาจัดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้นะครับ ก็จะมีบริเวณที่จำกัดโซนอยู่นะครับ ก็จะนั่งรถราง รถรางก็จะนั่งฟรีนะครับ สถานที่สำคัญนะครับ ด้านในอุทยาน ก็หลักๆมีหลายจุดนะครับ ก็จะมีทั้งศาลเจ้าพ่อศรีเทพนะครับ แล้วก็ปรางศรีเทพ แล้วก็สระแก้วสระขวัญนะครับ แล้วก็จะมีพระปรางสองพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ นักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปกันเป็นจุดนะครับ และอีกสถานที่ไม่ไกลจากอุทยานนะครับ ก็คือเขาคลางนอกศรีเทพนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่เด่นที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมประเทศไทยนะครับ ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ผู้คนก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นกระแสเลยนะครับ